ฮายสวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เจอกับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวไม่ได้พาไปเที่ยวหรือไม่ได้พาไปกินอะไรนะคะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยวจะมาคุยเรื่องภาษานะคะ ไปคุยเรื่องภาษาการเรียนรู้ในเรื่องภาษานะคะสำหรับใครที่จะคิดจะเดินสายฝอนะคะ คิดจะมีผัวฝรั่งพูดง่ายๆเลยคิดจะมีสามีฝรั่งนะคะ เราต้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะ นี่เป็นบทเรียนของคุณป้าเลยนะคะ ที่จะมาเล่าสู่กันฟัง เล่าสู่ลูกๆหลานๆฟังนะคะ เพราะว่าการรู้ภาษาอังกฤษเบื้องต้น และถ้าเป็นก็เป็นการดีอยู่มากๆอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะหยุดเรียนเหมือนคุณป้านะคะ คือคุณป้าได้ผัวฝรั่งตอนคุณป้าพูดภาษาอังกฤษไม่ไม่ได้เลยนะคะ คือเป็น คือเราไม่ได้สัมผัสกับฝรั่งมากมายนะคะ ก็เลยแค่ญาติญาติกันอะไรเงี้ยก็คือ ก็เลยอ่อนทั้งภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษก็ไม่เก่งนะคะ ได้แต่เม้ามอยภาษาไทยว่ามาค่ะ <laughs> อันนี้เป็นบทเรียนนะคะ บทเรียนว่าทำไมเราต้องเรียนรู้ภาษานะคะ อย่างเรื่องของคุณป้านะคะ คุณป้าเที่ยวไปเที่ยวมานอร์เวย์นี่ประมาณแปดปีนะคะ แต่ไม่ได้ภาษานอร์เวย์สักกันนิดหนึ่งเลยนะคะ ภาษาอังกฤษก็อ่อนค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะ พอดีมาอยู่นอร์เวย์เขาให้มีกฎหมายให้นะคะ ถ้าเราจะมีวีซ่าหรืออยู่ถาวรนะคะ เราต้องเรียนภาษานอร์เวย์หกร้อยชั่วโมงนะคะหกร้อยชั่วโมง แล้วก็เป็น แล้วก็เป็นภาษาสังคมด้านสังคมในภายในประเทศของเขานี่นะคะ อีกประมาณเมื่อก่อนจะประมาณห้าสิบชั่วโมงหรืออะไรนี่นะคะออยู่ที่อยู่ที่ระดับอายุอีกนะคะ ถ้าอายุน้อยก็จะเรียนเรียนค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะ เรียนเยอะๆหน่อย แต่ค่าป้านงก็ห้าสิบห้าถึงหกสิบหกเนี่ยก็จะเรียนน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าอ่านออกเขียนได้คุยกับคนทั่วๆไปได้นะคะ นี่คือกฎหมายนะคะ ถ้าเป็นเด็กอายุรุ่นทำงานนะคะ รุ่นรุ่นทำงานรุ่นน่าจะสิบหกสิบสิบเจ็ดสิบแปดถึงห้าสิบห้าประมาณนี้นะคะ ไม่ไม่มั่นใจนะคะะก็จะเรียนเยอะกว่านี้นะคะ เรียนเยอะกว่านี้ แต่ในขณะที่เราเรียนเราก็สามารถทำงานได้ด้วยนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะ ให้พึงสังวรไว้นะคะ เราต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษก่อนนะคะ คิดจะมีผัวฝรั่งนะคะ ให้รู้ภาษาอังกฤษไว้เบื้องต้นเลยนะคะ อย่างอื่นถ้าเราจะไปอยู่ประเทศไหนประเทศไหนประเทศไหนอย่างเงี้ยเราก็เลือกเลือก พอเลือกคุณสาได้แล้วใช่ไหมคะเราก็เลือกภาษาได้เลย เราก็เริ่มเรียนรู้เลยนะคะ นี่เป็นบทเรียนเลยนะคะ ถ้าเราไม่เป็นเลยเนี่ยโหลำบากมากค่ะ เวลาเข้าไปเรียนช่วงนี้ ยูเครนจะเยอะนะคะยูเครนจะเยอะเพราะเขา หนีสงครามมานะคะเป็น เป็น เป็นเคสที่ว่าเยอะสุดนะคะตอนนี้เป็นที่อยู่ในห้องเรียนของคุณประนงนะคะ ยูเครนเขาก็จะคือในโรงเรียนเขาจะไม่ค่อยใช้ภาษาคือภาษาใบ้ถ้าเราไม่รู้เรื่องนะคะ subject object อะไรโอ้โหหลายอย่างนะคะ ทั้งภาษาก็ไม่ได้ เรียนก็ไม่นั่นแล้วก็ถ้าจะใช้โทรศัพท์ต้องโทรศัพท์ถึงที่นี่เพราะสระบางตัวในภาษาไทยเราก็จะไม่มีนะคะ นี่ก็เป็นการยุ่งยากของป้านงนะคะแต่นอร์เวย์ก็ ดีนะคะดีสำหรับการให้ ไปโรงเรียนให้อะไรบ้างนะคะช่วงนี้เราอยู่ในเกณฑ์เรียนฟรีนะคะเรียนฟรี เนี่ยสามปีเนี่ยค่ะถ้าเราเรียนไม่จบเราก็สามารถเรียนได้ภายในสามปี ถ้าเลยสามปีไปแล้วถ้าคุณสอบไม่ผ่านเรียนไม่จบคุณก็ต้องจ่ายเงินเองนะคะช่วงนี้เขาก็จะมีให้หลายอย่างเลยนะคะไปโรงเรียนเขาก็จะมีให้หนังสือแบบนี้นะคะแล้ว เล่มเล็กเล่มใหญ่นะคะแต่อันนี้หน้าปกก็จะเหมือนกันนะคะ Godnorsk นะคะ Godnorsk เหมือนกันหมายถึงว่าภาษา นอร์เวย์ที่ดีประมาณนั้นนะคะ <laughs> เขาจะให้ ที่จริงเขาก็ไม่ได้ให้มานะคะเขาที่โรงเรียนเขาจะให้ยืมแต่ป้านงสามีซื้อให้นะคะ แล้วเขาแต่ละวันเขาก็จะแจกชีตต่างๆนะคะแจกชีตต่างๆให้เรา หลายอันเลยค่ะแล้วโอ้โหในในโรงเรียนในห้องนึงเป็นยี่สิบคนนะคะแล้วมีเป็นสิบสิบห้องนะคะ เขาต้องใช้ชีตใช้กระดาษแบบนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะที่รัฐบาลต้องต้องจ่ายให้นะคะ แล้วอีกอย่างนะคะที่เขาให้มาก็เป็นโน้ตบุ๊กเลยค่ะนี่เลยโน้ตบุ๊กสำหรับการเรียนเข้าไปใน classroom ของของของโรงเรียนหรือเปล่าไอ้นี่ไม่ทราบหรือเป็น อของอะไรสักอย่างนะคะเราก็พิมพ์ว่า classroom นะคะ เอ หนึ่ง อะไรเงี้ยนะคะถ้าถ้าถ้าเป็นที่นี่ก็ อาร์ เอ็น นะคะ อาร์ เอ็น เขาก็จะให้มาแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าอย่างยูเครนเงี้ยนะเขาก็ต้องรีบสอนสอนให้เพราะว่าเพื่อจะได้ไปทำงาน พอเข้ามาโดยไม่ใช่ว่าตามสามีมาเงี้ยค่าใช้จ่ายก็จะเป็นของรัฐบาลนะคะ รัฐบาลต้องจ่ายให้ จ่ายให้ คนที่อพยพนะคะ พวกอพยพก็เรียกอพยพลี้ภัยนะคะ รัฐบาลต้องจ่ายให้ค่าเช่าบ้าน ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเสื้อผ้า ค่าต่างๆ จิปาถะรัฐบาลต้องจ่ายไปก่อนนะคะ เพราะเป็น มนุษยธรรมนะคะ เป็น เป็นกฎหมายร่วมกันกับชาติต่างๆนะคะ ก็เลยต้องรับผิดชอบ แล้วก็แบ่งๆกันไปในในยุโรป ไม่ใช่ว่าเฉพาะ เฉพาะนอร์เวย์นะคะ ก็มีสวีเดน เดนมาร์ก เยอรมัน คือทุกที่นะคะ ต้องต้องช่วยๆกันนะคะ ต้องช่วยๆแบ่งยูเครนออกไปตอนนี้ เราก็ต้องรับภาระตรงนี้นะคะ เขาก็เลยอพอเรียนรู้ไปด้วยได้สักพักหนึ่ง เขาก็สามารถให้เราไปทำงานได้นะคะ พอทำงาน ก็ถ้าคนขยันก็ได้เงินเยอะนะคะ <laughs> โอเคนะคะ วันนี้ก็มาเล่าเรื่องนี้นะคะ มาเล่าเรื่องการศึกษานะคะ ถ้าคุณคิดจะมีผัวฝรั่ง ฉะนั้นคุณก็ต้องมีการเรียนรู้ เรียนภาษาอังกฤษ เรียนภาษา พื้นบ้านที่สามีคุณอยู่นะคะ ที่แฟนคุณอยู่นะคะ แม้กระทั่งเป็นแฟนกันก็เรียนได้นะคะ เริ่มรู้จักกันก็เรียนเลย <laughs> อย่างน้อยๆภาษาอังกฤษแน่น เขาก็จะมีภาษาอังกฤษแน่น เขาก็จะมี คลาส step อีก step หนึ่งให้เราเลือกนะคะ อย่างคุณป้านงไปครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราอ่านภาษา norsk ก่อนนะคะ เราอ่านได้แค่ไหน แต่แฟนก่อนไปแฟนบอกไม่ต้องเรียนเยอะ เพราะว่าเขาจะได้รู้พื้นฐานแล้วว่าเราเรียนได้ขนาดไหน เขาจะอยู่ในคลาสนั้น ของป้านงอยู่อนุบาลนะคะ ของป้านงอยู่อนุบาล <laughs> แก่ที่สุดในในโรงเรียน <laughs> number one ค่ะ number one <laughs> แก่ที่สุดในในโรงเรียนนะคะ เป็นสิ่งภาคภูมิใจไหมเนี่ย <laughs> โอเคนะคะ นี่คือคือสิ่งที่สำคัญนะคะ เรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด ฉะนั้นเตือน ผู้หญิงสายฝอทุกคนนะคะ ถ้าคุณคิดจะมีผัวฝรั่ง ถ้าคุณพูดภาษาไม่ได้ แม้กระทั่งเพื่อนที่รู้ใจคุณที่ว่ารักคุณที่สุดนะคะ เขาจะเอาผู้ชายของคุณที่ว่า ดีๆนะคะ เขาเราอาจจะมองว่าเออคนเนี้ยที่มาชอบเรานะคะ สมมุตินะคะ ป้านงเคยเจอมาแล้วสมมุตินะ สมมุติคนที่จะมาชอบเรานี่นะเขามีค่อนข้างมีฐานะ แล้วผู้หญิงที่เขามีความรู้มากกว่าเรา รู้เรื่องมากกว่าเรา เขาจะเอาผู้ชายคนนั้นไปกินนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าได้ทุกคนนะ แต่หมายถึงว่าส่วนใหญ่ถ้าคุณไม่ได้ภาษา คนที่ได้ภาษาเขาจะได้เปรียบคุณนะคะ จำเอาไว้นะคะ ฉะนั้นการเรียนรู้ไม่มีวันสิ้นสุด นั่งอยู่ข้างๆกันเขายังใส่ไฟเราได้เลยนะคะ บอกไว้ก่อน คุณป้านงเจอมาแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวคำหน้าจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า เอ่อ เพื่อนกินตับเพื่อนนี่เป็นยังไงนะคะ <laughs> ประสบการณ์ล้วนๆค่ะ อืม เจอมาล้วนๆเลยนะคะ ทำไมรู้เยอะ โอ้ก็หกสิบเอ็ดแล้วนะคะ เลยต้องรู้เยอะ โอเคนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะคะกดติดตามกันด้วยนะคะ ถ้าใครมีอะไรที่สายฝอทุกท่านนะคะ ถ้าใครมีอะไรสนใจอยากจะถามถามมาได้นะคะ ดูสิคะ อุปกรณ์การเรียนของเรา <laughs> โอเคนะคะ ไปหาอะไรทานก่อนนะคะ เพิ่งเลิกเรียนมาเหนื่อยค่ะ หิวข้าว เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน สายฝอ หัดไว้นะคะ